เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะเชอร์เชอร์เชอร์เบฟันนี่วันนี้พี่เม็ดอ้วกค่ะทุกคน
เพื่อนเห็นอ้วกเหรอลูก
ใช่
พ่อเอ็ม
ไปเอ็มพี่เม็ดอ้วก
เออเพราะอะไรรู้ป่ะ
หิว
เมารถเล่นโทรศัพท์
แต่ว่าหนูหนูก็จริงๆหนูก็อยากเล่นแต่ว่าหนูกลัวอ้วกไง
เออออมเล็ตอยู่ไหนลูก
อยู่ห้องนี้
ห้องไหน
อ้วก
อ้าวไม่ได้อ้วกเหรอ
เฮ้ยพี่เม็ดอ้วก พี่เม็ดพี่เม็ดทำอะไร แหละ
อ้าวเหรอ
ได้ยินเสียงอยู่
สรุปอ้วกไหมออมเล็ต
อ้วก
อืมพี่พี่บอกไม่อ้วกมารอข้างนอกนะ
หนูพูดจริง พี่เม็ดเขาอ้วกจริงๆ
เฌอเบ็ทได้ยินเหรอแล้วหนูไม่อ้วกเหรอ
ไม่อ้วกตอนแรกหนูจะอ้วกแล้ว
อ้วกหรือเปล่า
ไม่อ้วก
ทำผมดีๆค่ะ
ไปซื้อไปซื้อขนมไปซื้อขนมกัน
คนละห้าสิบบาทนะ
เพราะว่าซื้อ แต่อ้วได้ตังค์อีก
ทำผมดีๆค่ะลูกทำผมดีๆ
แต่อ้วได้ตังค์
เข้าไปก่อนเอาที่ตัวเองอยากได้นั่นก็รอแม่ ไปกินไก่ก่อนดีกว่า ค่อยไปซื้อดีกว่าไหม
ไปซื้อก่อนแบบนึง
เป็นไรออมเล็ตจะอ้วกเหรอ ไม่อย่ามาอ้วกตรงนี้นะอ้วกลูกอ้วกชักโครกนะ ไปอ้วกชักโครก อืม
อ้วกอีกแล้วพี่ไม่หยุด
ข้างในนะ
พี่ไม่อ้วก
เนี่ยเฌอเบ็ทเห็นไหมผลของการ จับโทรศัพท์ ในรถมันเป็นแบบนี้แหละแล้วแม่อุ้ก็ขับรถไม่ดีด้วย
มามาหนูตอนหนูตอนหนูเด็กๆอะหนูหนูเล่นโทรศัพท์ขังอะไรปาเจโร่ใช่ไหมแล้วก็อยู่กับอาโออังมีแต่ว่าแต่ว่าหนูดูจนอ้วกอะ
เหรอ
แล้วหนูแล้วหนูแล้วเสื้อหนูมันแบบ เตรียมอ้วกไปเลยหนูก็เลยต้องขอชุดข้างนอก
อ๋อที่ไปพัทยาหรือเปล่านานมาแล้วนะ ใช่ไหม
ตอนที่หนูยังเตี้ยวยังอยู่เลย
ออมเล็ตอ้วกเปล่า
เอ้ย
อุ้ยเสียง โอ้ ทุกคนได้ยินไหม อะไร
แต่เราเพิ่งเป็นสะอึกอะ
ออมเล็ตเป็นไงบ้าง ออกมาเฌอเบ็ทออกมาเร็ว เสื้อเลอะ ออมเล็ตไหวไหม อ้วกหรือเปล่า ทำไมหนูไม่เปิดประตูให้หม่าม้า ออมเล็ต เรียกออมเล็ตไม่ได้เฌอเบ็ท
เชเบน เชเบนเอาเลย
แล้วมาสะบัดน้ำใส่แม่อูได้ยังไงลูกไม่เอา ออมเล็ต อ้วกไหม อ่ะ อ้วกหรือเปล่าทำผมดีๆ
หัวน้ำลายเต็มหัว
ไหนดูดิ ไหน ผมดีๆอ้วกเยอะไหม ไหนหันหน้ามา ที่หลังอย่าเล่นเข้าใจไหม
เราค่อยเดินข้างนอก
อ้วกเยอะไหม
ไม่ฟังเลย
อืม ไปกินไก่กันดีกว่า
ไปซื้อขนมเซเว่นรอ
เดี๋ยวไปซื้อเซเว่นกับแม่อู๊ดได้นิดเดียวนะ
ไม่ห้าสิบบาท
เออ แม่อู๊ดซื้อ อันนี้ทอด
แล้วอูคนละ
ยืมตังค์หน่อย ยืมตังค์หน่อย
ยืมตังค์ป๊าป๊า
เออเออไปไปพ่อเอ็ม สรุปกิน เค เอฟ ซี เหรอออมเล็ตอ้วก อ้วกไปแล้ว เรียบร้อย
เมารถ
ว้าวคือรหัสนะอู
เมารถ วันนี้วันอะไร วันเสาร์เกี่ยวกับอะไรวันพฤหัส กิน เค เอฟ ซี
ไม่กินนิดหน่อย
ป๊าไปซื้อขนมรอนะ
ไม่กินไก่ เค เอฟ ซี ก่อน
กว่ามันจะมา
ไปเร็วๆ
ถ้าถ้าวันไม่มาสักทีหนูไปซื้อหรอก
เออถ้าหนูไปเซเว่นแล้วหนู หนูได้ของน้อยอย่ามาบ่นแม่อูนะ
ไม่เอามาจาก
อ่ะนั่งนี่เนาะ
เดี๋ยวหนูต้องถ่ายคลิป
ใช่ไหมเนี่ยของฟรี
ซื้ออะไรมา
ของ Free Fire
ซื้ออะไรมาอันนี้อะไร
เดี๋ยวนี้ลูกไม่ค่อยได้เล่น Free Fire แล้วลูกเล่นแต่ อาร์ วี
ฟรีไฟฟรีเกม
อันนี้หนูเป็นคนซื้อ
เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
เท่าไหร่ มันไม่เผ็ดเหรอลูก
ไม่เป็นไร
อันนี้กินได้เลย
หนูซื้อให้พี่เมย์กับหนูกิน
แกะค่ะแกะ
จะได้ไม่เวียนหัวถ้าท้องว่างๆจะเวียนหัว
เอานี้ไปเก็บค่ะน้องเฌอเบ็ทเอาจานไปเก็บเอาถาดไปเก็บ เอาถาดไปเก็บ
กล่องใหญ่มากแต่ของข้างในไม่มีเลย
เฌอเบ็ทคะเอาถาดไปเก็บค่ะ
โอ้โห ให้หนู ไอพี่หนูไอพี่เมย์ก็ได้น่องอยู่ดีอ่ะ
เอายังไม่ได้ขอน้องเขาเหรอ
น่องกับสะโพกไงสะโพกเนื้อเยอะกว่าอีก
อ๋อ
โอ้
อุ้ยไม่ต้องไปขอเขาใส่ว่าเอ็มเอากลับบ้านเหรอ
ว่าจะให้หนูไว้ไหน
เออ
ไว้บนโต๊ะไงคะ
ไม่อันนี้เอากลับบ้านไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
นอนไก่แย่มาก
หิวข้าวแล้ว อืม เสียงดังมาก
น้องใส่ไม่น่ารักเลย
ไม่น่ารักเลย
เอฟ ซี ถึงไม่เยอะเหมือนพี่ออมเล็ต
เออ
พี่ออมเล็ตตอนเด็กอะน่ารัก
เอาน่องมา
อืม อืม
อ้าว
เผ็ดนะลูกร้อนด้วย อ่ะแบ่งให้น้องอ่ะยอมให้น้อง
แบ่งกันได้ไหม
อืม
น่ารักน่ารัก
เออ อืมอย่ายกเฌอเบ็ท
มันอะไร
เฌอเบ็ทคะอย่ายกค่ะวางไม่งั้นตกค่ะ
ช่วยกระดาษขอตังกระดาษ
เดี๋ยวตกนะลูก ไม่ได้ซื้อ
ผมสิลูก
ร้อนไหมเฌอเบ็ทแต่เมื่อกี้เฌอเบ็ททำตัวไม่นิสัยไม่ดีนะรู้หรือเปล่า
โทษค่ะ โทษค่ะ
ถ้าครั้งหน้าคนอื่นเขาไม่ให้อภัยทำไง หืม อย่าทำอีกนะ
มันแบบที่แบบเอาไปเลยกินนี่ก็ได้
อืม ทำไมทำปากงั้นล่ะ หืม ไม่สวยเลย ไก่แบบไก่แบบว่าร้อนมากวันนี้ นู่นน่ะนู่นลูก อืม แบ่งกันกินน่ารักมาก แบ่งกันกินคนละนิดละหน่อยก็โอเคแล้วเนาะโอเคไหมเอาเบ็ดได้อะไรมา หืม ได้เอาตังค์ส่วนตัวมาไหม
พ่อยังให้พ่อยังให้ไปร้อยหนึ่งเลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย